เพื่อนๆมากินตำถั่วนะคะ เมื่อกี้ก็ขึ้นไลฟ์สดไปแล้วประมาณสัก10 นาที ก็เลยรู้สึกว่าผีหลอกก็เลยรีบลงนะคะ ก็ยังไม่ย่อท้อนะคะ <laughs> มาค่ะตำถั่วนะคะก็ ต้มไข่ เอ๊ะรู้สึกว่า ต้มไข่นี่ สุดยอดยอดเยี่ยมค่ะเพื่อนๆมา ไม่เชิงว่าเป็นยางมะตูมนะคะกำลังแซ่บแบบตอนนี้เนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อแล้วก็มีไอ้นี่ค่อยๆเคี้ยวไปเนาะฟันฟางไม่ดีเป็นขนมนางเล็บที่ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อไว้ให้ก่อนออกจากบ้านเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะมาแทนน้ำใจนะคะ จะเก็บเต็นท์เก็บอะไรโดยเฉพาะก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณน้องพรนะคะพรใสเขียวนะคะที่มาดูคลิปให้เมื่อกี้ขอบคุณผอ.มนตรีนะคะ หรือว่าคุณมนตรีไอดินชาแนลนะคะแล้วก็น้องลานนานะคะมาคอมเมนต์ถามแม่ดุดว่าเอ้าทำไมอีแม่ลงไวจัง ก็แม่ก็อายนะเนาะ10 กว่านาทีแล้วไม่มีใครเข้ามาทักทายแม่แม่ก็เลยลงก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ดุดก็จะเข้า ตามคลิปน้องๆนะคะก็จดไว้ก็โดยเฉพาะน้องทะเลจืดนะคะก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะก็เป็นครู ภัทรสอนแฟมิลี่ด้วยนะคะโดยเฉพาะแอดวันสกรนะคะขอบคุณนะคะแอดวันสกรนี่ ไม่มีช่องก็ต้องไปตอบแทนน้ำใจที่ว่าท่านเป็นแอดมินอยู่ช่องไหนแล้วก็ต้องตามแอดวันสกรไปเนาะมาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ แม้แต่ว่าไม่ถนัดแต่เราทำไปแล้วเราก็ จะไม่ให้เสียเวลาเลยนะคะอู้ตำถั่วมาแซ่บๆแล้ววันนี้เผ็ดไปนิดนึงแล้วก็จำๆจิ้มๆไปเนาะ กินแบบ ไอ้นี่สักหน่อยนึงข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้างบนนู่นก็ไม่รู้อะไรกันคุยกันแม่ยังก็ว่าอยู่กลางทุ่งนา อารมณ์ร้อนด้วยไม่ดุดเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร มา สูคุยกันรวดสู กำลังเริ่มอารมณ์เสีย เดี๋ยวกดไลค์ก่อน กดไลค์ให้เพื่อนก่อน หยอดไว้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณน้องๆเนาะ คลิปนี้พี่ดุดก็จะไม่รบกวนเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ขึ้นเราไม่เป็นคนที่ไม่ปกติไงขึ้นเวลาปกติของเราอย่างนี้บางทีก็ไม่ขึ้นบางทีก็เอาช่องหลักช่องรองขึ้นอะไรก็ไม่รู้มั่วตัว อะไรต่ออะไรมากมายที่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ขอบคุณทุกการทักทายนะคะคลิปนี้พี่ดุษณีก็จะไม่พูดนานหรอกนะคะก็ ทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆน้องๆเราได้มาดูมากินข้าวใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมาเด้อมาเด้อ เอาไว้สะดวกเมื่อไหร่จะขึ้นทักทายนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่พี่ดุษ มีใครเนาะมีน้องลันนา มีน้องทะเลจืดมี น้องครูพัทรสอนแฟมิลี่มีน้องพรสายเขียวมีคุณมนตรีนะคะ จดไว้แล้วค่ะเดี๋ยวจะ ตามไปดูคลิป ตอบแทนน้ำใจเพื่อนๆเราเนาะ พวกที่คุยกันอยู่ข้างบนก็ปล่อยเขาคุยไปเถอะเขาไม่เคยเจอกัน น่าโมโห มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราเนาะ เราก็จะติดตามข่าวข่าวดีเหมือนกันนะคะเราไม่มีหนี้ไม่มีสินในใจเนาะเราจะได้ ไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะก็ติดตามข่าวต่อไปนะคะตอนนี้พัทรสอน สตอรี่ก็ยังขึ้นอยู่นะคะก็ยังจอดไว้ให้ท่านอยู่เพราะว่าท่านมาดูคลิปให้เมื่อกี้พร้อมทั้ง ดูไฮไลท์ให้ด้วยนะตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองค่ะเพื่อนๆมามามากินข้าวต่อนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะมาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันเนาะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ